สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้แม่เลี้ยงฟินแลนด์ จะเข้าบ้านพักร้อนนะคะ ดูมาเจอ แครนเบอร์รี่ หรือกาลาปัลโลนะคะป๊าดพี่น้องมีแต่หน่วยใหญ่ๆเบิ่งสะอ่อนบ่ แต่ว่าก่อนสิเก็บแม่เลี้ยงก็ขอไปเปลี่ยนเสื้อผ้า เพื่อออกมา คือใส่เสื้อผ้าเปลี่ยนเสื้อผ้าให้พร้อมนะคะ จ้า เปลี่ยนเสื้อผ้ามาแล้ว เริ่มกันเลยนะคะ
บ่ได้เว้าเล่นเด้อพี่น้องเด้อโอ้ยเบิ่งพุ่นน่ะมีแต่หน่วยใหญ่ๆพุ่นน่ะป๊าดเบิ่ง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 พุ่นพุ่นพุ่นโอ้ยแดงจากภาคพุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะเห็นบ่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 เดี๋ยวพยายามหาจ้า พามาเก็บกะลาปะโลเนาะ นี่ค่ะ ใช้มือเก็บแบบนี้นะคะบ่ได้มีแนวตักเด้อจ้าเด้อ วันนี้มาดูกันว่าเราเก็บ มันสิได้หลายปานใดนะจ๊ะเนาะ จ้ะก็ยังบ่สุกดีปานใดแต่ว่าก็เก็บไปค่ะ นี่จ้ะมันตักบ่ได้นะคะ มีแนวตัก เราต้อง มันบ่แม่นว่าตักบ่มีแนวตักดอก มันตักบ่ได้ มันต้องได้เก็บเอา ใส่มือเก็บเอาจ้ะ นี่ นี่ค่ะ จั่งซี้น้อยๆหลายเราก็บ่เอาเนาะค่ะเนาะ นี่จ้ะจะเก็บไปเรื่อยๆ มันก็สิว่าหลายมันก็บ่บ่ได้หลายแดงปื้ดไปนะคะ แต่ว่าก็มีพอได้เก็บจ้ะ เนี่ยก็เก็บจั่งซี้ล่ะค่ะ เก็บไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจั่งซี้นี่ มันก็สิเสื่องลี้อยู่จั่งซี้ก็มีเนาะ นี่จั่งซี้นะจ้ะ ดูจ้าบรรยากาศ พระอาทิตย์ กำลังสิตก นี่จ้ะหม้องมันเก็บมันก็สิเป็นสั่วจั่งซี้เนาะ นะคะเมื่อกี้อยู่หั่น เป็น บ้านสวนบ้าน บ่แม่นบ้านสวนเนาะ เป็นบ้านพักร้อน อยู่เกาะนั่นจ้ะ นี่ ก็เก็บจั่งซี้ล่ะค่ะนี่เราต้องใส่รองเท้าบูทเนาะเกิบบูทเด้อค่ะเด้อ ถ้าบ่ใส่เกิบบูทมันก็ย่างบ่ได้จ้ะ เพราะมันเปียก มันก็สิมีให้เก็บจั่งซี้ล่ะจ้ะนี่ ก็สิมีว่ามีหลายมันก็เป็นบางหม้องเนาะค่ะเนาะ เป็นบางหม้องที่มันสิมีให้เราเก็บหลายๆเป็นพวงเป็นพวง <laughs> แล้วแต่ตอนนี้ก็คือ ก็เป็นกระจัดกระจายนะจ๊ะ จ้ะ โอเคจ้าเรามาดูกันเนาะว่าเราสิใช้เวลาโดนปานใด แล้วสิได้หลายปานใดเนาะจ้ะเนาะ ดูจ้ะ ดูจ้ะ จะไปหมดเลย
นี่จ้าผลงานที่ได้ เยอะอยู่นะ เกือบเต็มถังนะ นี่